เฮ้ยกูค้างโอ้ตัวค้างว้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตอสยังกากไอ้เหี้ยตอส
แฟนมึงไม่ต้อนรับมึงหรอมึงก็รู้ว่าตัวมากๆ
แฟนไม่ต้อนรับพ่อมึงเนี่ยสภาพตัวมันยังฟรีอยู่เลยเจอเสียงกูเข้าไปแบบผวาผวาทุกลายอ่ะเสียงยังสั่นเลย
พี่เราก็บอกวะเนี่ย
เออว่ะกูกดล็อกตอนไหนวะ
เอาไม่รู้ดิพี่เอาไปเติมแม็กแล้วเหรอพี่
กำลังจะไปนี่ไงเทียอย่างเนาะ
โอเค
โอ้ถามหาแต่แม็กเนาะ
อะไร
ยิงไม่พักทั้งหาแต่แม็ก
เอาแจ๋วเอาให้ไงเมื่อกี้ก็ยิงให้คมอยู่
เด็กสามร้อยอ่ะตั๋วเงินแดงห้าร้อยอ่ะ
ฮัลโหลมีมีกาแฟมีใครมีกาแฟไหมพี่
โอ้โหไว้ก่อนเลยไอ้กาแฟมึงเอาไว้ก่อนเลย
พัดเรื่องไหนน้อง
สองสี่ศูนย์ครับ
พี่ผมครับก็หน้ากาก
สองสี่ศูนย์พี่
ผมต้องการกาแฟ
ยายวิ่งเร็วค้ำไงวะ
พี่ตอนมีกาแฟให้ผมไหมพี่
ไม่มีเอ้ยมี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 เรื่องอะไร
สี่เจ็ดศูนย์ครับพี่ชายครับ
ไอไอพัดไอพัดพี่จะทำยาวิ่งเร็วอ่ะ
เดี๋ยวไปซื้ออะไรไปซื้อ
ห่อเรียบร้อยหมดแล้วป่ะเนี่ย
หน้าครับอะไรน่ะ
ตัวพันตัวพันสามใบ
ครับ
อื้อหือ
ฮัลโหลลุงอาคมมีกาแฟไหม
โอ้ยเฮียเป็ด
เหรอครับ
ครับ
มีมีกาแฟไหมลุง
มี
อ่ามีใจขายไหมครับ
ฮัลโหลพี่พี่มียาไหมพี่
หกสามหกสาม
จะซื้อเท่าไหร่ครับ
ครับพี่ต๊อด
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
เลขอะไรพี่
เท่าไหร่ลุง
หัวไม้กวาดผมไหมครับ
อะไรนะ
เลขอะไรเลขอะไร
หัวไม้กวาดอยู่นู่นครับ
หัวไม่กวาดคืออะไรครับ
นู่นครับหัวไม้กวาด
น้องชายมีดีเอ็กไหมน้อง
อ่ะเอ้ยมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิ
อร่อยแล้ว
ไม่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 เอาพี่
แก๊งแก๊งแก๊งมึงอ่ะล้อหลอกกูนะไอเนี่ย
ไม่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 หลอกไม่หลอกพี่ไม่หลอกไม่หลอก
ครับ
พี่ตอนรีบค้าครับเดี๋ยวพี่ตอนนี่แหละ
ไอ้พัดออกมาดิกี่ไม้พี่หน่อยตัวพัน
ตีนโอ้
สองหนึ่งสามสองหนึ่งสาม
พี่
อาติอยู่ไหน
โอ้น้องไม่พูดอะไรอีกเนี่ย
มีกาแฟไหม
มีครับ
ไอ้แก๊งนี่ที่มันล้อหลอกพี่เนี่ยพี่ตอน
สี่เจ็ดศูนย์นะพี่
เหล็กร้อยห้าเหล็กร้อยห้าสิบเพชร
เอาพี่อยู่เลเวลพี่อยู่เลเวลเดี๋ยวไปหา
ครับต่อ
ฮัลโหลครับพี่มีใครมีเหล็กไฮขายไหมครับ
อะไรครับพี่เลขอะไร
ห้าเก้าสองค่ะ
ไม่จบเนาะ
เอาไปสี่พัน
ใช่ครับพี่มีมีกี่อันครับ
พี่มีเอ่อมันมันต้องไปโพเองอ่ะ
โอเองมันก็ต้องเอาไปครับ
พี่ขอเถอะพี่ขอเถอะ
เดี๋ยวยาวิ่งไหมพี่ผมครับอยู่นะ
ไอซีรออยู่กาลาดกลาง
โอเค น้องซีมาเหรอเดี๋ยวไป
หน้ากากอะสำคัญนะ
อ่ะผมผมครับอยู่เนี่ย
ดำน้ำกับเอ็มร้อยอ่ะโอ้โห
เฮ้ยใช่ใช่ฮัลโหลไอ้ไอ้ยาบอกมานี่ดิ
พอดีเพิ่งเพิ่งเข้ามาครับ
น้องน้องสองมานี่ดิ
น้อง
ตอนตอนสุพัฒน์จะช้านะอย่าช้านะ
ได้ได้ได้ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจบรี่เดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อยนะ
เบต้าไปเร็วไปเร็วไป
เราล้อหลอก
ผมไม่ล้อหลอกพี่
ไม่รู้อ่ะ
แล้วพี่เอาหมูป่าไปขายยัง
น่ะเห็นไหมล่ะ
ไม่ไม่ขายไม่จังหรอมันได้เงิน
เดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวเจอกันหน่อย
เจอกันอะไรพี่
ก็พี่ถามพี่ถามว่ามีเงินเท่าไหร่มากินหมูป่าให้พี่อะคิดว่าไง
แต่เมื่อกี้มันยุกันให้มาหาพี่กันด้วยนะเมียเนี่ย
มึงบอกพี่ตีออกมายังพี่เพราะผมออกมาแล้วพูดดิ
พี่ตีออกมายังพี่
ช้านะพี่ตีช้าบอกดิผมบอกดีพี่ตีช้า
ได้เดี๋ยวพี่
เฮ้ยมึงพูดไปเลยพี่ตีหน้าคุกมันเยอะบอกดิ
แน่บอกแล้วบอกแล้ว
ที่ซ่อมรถที่ซ่อมรถไปกระลา
ไอ้ผมยังไม่เห็นได้ยินเลยว่าหน้าคุกมันเยอะกระลาดกลางกระลาดกลางพี่
อย่าอย่าล่างมาหน้าโค้งนะยามันเป็นล้าน
ซ้ายเอ้ยเขาบอกอย่าลากมาหน้าคุกนะ
ย่าหนี
มาขี่เข้าเมืองมาเราเราไปดักเซอร์ไพรส์มันไหมพี่ต๊อด
เอาเอาดิเอาดิเอาดิดิมึงวางทำได้ไงเนี่ยแต่มันแบบ
เนี่ยข้างหน้าเลี้ยวขวา
แต่มันแบบน้ำมันมึงเห็นไหมล่ะแล้วมันเหลือกี่ขีดพัด
เห็นเหลือเต็มเลย
กูเห็นเหลือหนึ่งมดอย่างเร็วเลยน้ำมันเฮียกินหรือสู้
โคตรแดกอ่ะโอ้โหมีเงินเป็นหมื่นเลยว่ะพี่ในตัว
ก็มีอยู่สองร้อย
กลางไหมสิบคัน
เฮ้ยขอคืนหน่อย
กระดาษกลางเยอะเพื่อนบวกกระดาษกลางเยอะกระดาษกลางเยอะเฮ้ยเอารอเลยล่ะครับจอด
กำลังไปครับเฮีย
สวยพี่ไปเลย
กำลังไปกำลังผมผมเข้าเมืองเลยผมเข้าเมืองใครใครใครไม่ใครอยู่ไกลอ่ะผมเข้าเมืองเลย
ข้างหลังมาหมดเลยหามเลยพี่หามเลยหามเลย
อุ้ยมันมากระลากลางอีบึ้มเลย
ไม่ต้องรอแล้วพี่ยันไปหามเลยพี่ยันไปหาพี่ยันไปหา
โอ้โห
เราไหวหมดถ้าเราไหวหมดหามเลยถ้าเราไหวหมด
สู้เท่าที่ไหวสู้จนใจขาด
นี่ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยเสี่ยวเนี่ย
ไหวพี่เบงสวยครับครู
ค่ายทหารน้อง
ไหวต้องลงไปช่วยลุง
ลุงลุงยันเลยลุงยันเลยลุงยันเลย
มากระลากลางหน่อยเยอะมากเพราะผมโดน
พี่ขี่จากค่ายทหารไปเจอกันเจอกับผมโพรวมก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยกูค้างโอ้ตัวค้างว้าวไอ้เหี้ยไป
ไอ้เหี้ยตอสยังกากไอ้เหี้ยตอส
กูรอตอนนี้มานานไอ้สัตว์
หอยตอสดิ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 ไม่มีหอย
ชุบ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 แล้วนะชุบแล้วนะชุบชุบชุบแล้วชุบบีบีซีหน่อยชุบบีบีซีหน่อยชุบบีบีซีหน่อยตรงเนี้ยตรงเนี้ยไอ้กล้วย
<laughs>
เอาไอ้เหี้ยนี่เปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิเอาไอ้เหี้ย
โอ้ย
แฟนเขาไม่ต้อนรับมึงหรอมึงก็รู้ว่าตัวมากๆ
แฟนไม่ต้อนรับพ่อมึงเนี่ย
เสร็จแล้วห่อไปเสร็จแล้วห่อไปออก
พี่พี่พี่ไปตรงไปตรงป้ายทีซีหน่อย
ห่อออกมาเลยห่อมาเลยกูห่อมาแล้วเร็วๆ
แขนดิแขนกูดิร้องดิเรียกกรีดร้องดิเฮียเฮ้ยเมาแม่ง โอ้แม่งช้าไอ้เหี้ยไม่น่าลงเลย เมาแม่งหมดไอ้เฮียมึงดูดิมันหมดเนี่ยมึงเห็นป่ะมันกระพริบเนี่ย
โวยมันเลียเขาไอ้เหี้ย
เออ อยากมีบทนะน่ะ ไอ้บูใครเอาที่ชาร์จชาร์จไปวะ ที่ชาร์จตัวเนี้ยเมาอะ กดก่อนแล้วกัน เฮ้ยมันหายจริงๆนะนี่
ห่อกูห่อมาแล้วกูห่อมาแล้วเร็วๆรีบห่อมารีบห่อมาเอาตัดคนมันออกมาตัดคนมันออก
โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
ตัดคนตัดคนมันออก
เออมันใครอ่ะมันใครกูยังไม่รู้จักเลยเฮีย เขาไม่ต้อนรับมึงหรอกไอ้โง่ ไอ้เฮียไอ้แก๊ง snipe ไอ้แก๊ง sniper แขนดิมันเจอกูบับจนกูแขนอ่ะกูจี้กูแขนดิ นางดูกูอยู่ไง
เฮียสภาพรอบเดียวโดนเพื่อนกูไอ้เฮีย
เฮ้อเฮ้อ
ขอซ่อมนะครับมึงยิงเพื่อนกูลงโอ้ยเฮียเรียกลุงครับลุงสาว ไอ้เฮีย
อืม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  ผลของการด่าสุบันไว้เยอะเกิน ขาดเล่น
กูหอแล้วกูหอแล้วกูหอ
ไม่มันชาร์จเล่นไม่ได้ชาร์จเล่นไม่ได้ครับมัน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 ติดไอเนี้ย มันติดยังไงอ่ะ กูจะให้มึงดูยังไงเนี่ยมันมันมันติดไก่ Stream Deck เนี่ย มันยาก มันพูดยังติดติดอะมันหวานเสียงมันหวานผมบอกแล้วเสียงมันหวานผม สภาพตัวมันยังฟรีอยู่เลยเจอเสียงกูเข้าไปแบบผวาผวาทุกรายอะเสียงยังสั่นเลย กลัวกูดิไอ้เหี้ย แขนกูดิมึงแขนกูดิไอ้เหี้ยหัวซุกหัวซุน หัวซุกซุนไอ้เหี้ย แก๊งแก๊งแม่งสมชื่ออะซุนสมชื่อเลยอะตอนเนี้ย ไอ้พัดตายไปเนี่ยไอ้พัดก็ตายไอ้เหี้ย ไอ้พัดก็โดนห่อ ควยสองพี่น้องไปแล้วไอ้เหี้ยกู ทำตัวอยากมีบทรอเหี้ยอะไรอ่ะ กูยังไม่รู้ชื่อมันเลยนะเว้ย มีแซ่มีเนมหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลยเหี้ย แบบไร้สายสามสี่พันลองใช้ห้าศูนย์สอง ร้องดิมึงกรีดร้องเดี๋ยวเพื่อนมึงก็ไปหวันไม่ต้องห่วง
กระดาษกลางกระดาษกลางเพื่อนบอกลงเพื่อนบอกกระดาษกลางไปช่วยเพื่อน
<laughs> เพื่อนโดนเนี่ยมึงกระลาดกลางเหรอไอ้เหี้ย เล่นกี่ทีก็แพ้ไอ้เหี้ยไอ้แก๊งกาก ใครเห็นก็รู้จักต๊อดติแต่มันใครวะ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ ปล่อยนะครับ เด็กน้อยนะอยากมีบทเนาะ มันใครเนี่ยกูยังไม่รู้เลย มีแซ่หรือเปล่าไม่มีเลยเฮีย สำคัญตัวไอ้เด็กเฮีย
ฮัลโหลใครใครอุ้มอยู่ตรงร้านอาหารทะเลทรายวะ ร้านอาหารบางต้อมอ่ะ
ไม่เอ๋อแล้วครับ ขับโง่ๆอย่างมันน่ะ แทนที่จะไปช่วยเพื่อนไฟเหอะ จะโชว์จะโชว์ว่าตัวเองร่างโหดโคตรเสียเวลาเลยนะ
อุ้มไปเลยอุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อนไม่ได้ผมว่าอุ้ม
อืมอุ้มไม่เงินอุ้มไม่เงินอุ้มไม่กดพ่อมึงอุ้มไม่เงิน รีบจัดอ่ะมึงเห็นปะ ที่มันกลัวอะไรรู้ปะมันกลัวแบบเฮ้ยอุ้มไม่ต่อไปก่อนอุ้มไม่ต่อไปก่อน เอาหวาดิไอ้เหี้ย ไม่อยากให้กูมีอยู่ในวงไฟไง เจอกูเฉิดไงใช่ปะ มันเจอผมเฉิดไง
เอาให้หมดเอาให้หมดเลยหมดเลยหมดเลยเพื่อน